เป็นเด็กถือกระเป๋า
เป็นเด็กถือกระเป๋า
ครับ
อันนี้เราโชคดีนะจริงๆมันมีตั๋วยื่น
ครั้งนี้รู้สึกจะดูคึกคักกว่าครั้งที่แล้ว
ใช่นี่คือคักแล้วเหรอ
ตามมาเราเป็น
ใครไม่รักหงรัก
หรือหรือว่ามันคิดว่าเราเป็นอาหารวะ
ไม่รู้ ไม่ sister มีกระต่าย ใช่ไหม
ใช่นี่นี่
แต่สำหรับเราคือหนาว
ตอนนี้เรากำลังจะไปอังกฤษนะครับ
เวลากี่โมงตอนนี้
ตอนนี้ กี่โมง
สองทุ่มสิบสี่นะครับ
สองทุ่มนะครับ
อีกกี่ชั่วโมง
ก็
เครื่องขึ้นตีหนึ่ง
ห้าสี่ห้าชั่วโมง
ชั่วโมง
ครับอีกห้าชั่วโมงนี่
อันนี้ผู้ร่วมเดินทาง
มีมามา
ไว้เดี๋ยวจะตัดเป็นวิดีโอ
อีอีนะครับ
อีนะครับ
อี
อี แล้วก็นี่หลานนะหลานนะครับ
นี่ เหรียญประทองอ่ามองหน่อยรูปหล่อ เออ
กำลังเตรียมตัวขึ้นเครื่องบิน
ในสนามบินฮีทโธรว์ค่ะลอนดอน
เรามาเรามานั่งหรือเรามาส่ง
เรามาส่งครับเราไม่เราไม่ได้นั่ง เราเราเรา
ผู้ติดตาม
จะนั่งหรือว่าจะจะยืนไปก็รู้สึกเหมือนกัน
เรามายกกระเป๋าให้
เออ จริงๆเราไม่ได้นั่งเราจะยืนไป ตัวยืน
โอเคครับกำลังขึ้นเครื่องนะครับ นี่เรามาส่งนะครับ
มาส่งเลย
มานั่งเลย
โอเคมานั่งเลยเอาเอาโทษโทษเดี๋ยวกระเป๋าต้องออก
บ๊ายบาย
ไปละ เราไปนั่งด้านหลังนะครับ
ที่ของเรา
ที่ของเรา นี่ถึงที่นั่งแล้วนะครับเมื่อกี้ไม่ใช่เลย
เมื่อกี้ไม่ใช่นะครับ
เมื่อกี้ไปส่งเป็นเด็กถือกระเป๋า
เป็นเด็กถือกระเป๋า
ครับ
อันนี้เราโชคดีนะจริงๆมันมีตั๋วยื่น
ตัวยืน
เราจะยืนไป
จะโหนไป
สิบสองชั่วโมง <laughs> ก็คือแบบตรงนี้คือสุดเครื่องแล้วครับผนังเนี้ยก็คือคุณนั่งอยู่สุดเลย
เออเนี่ยผนังหลัง
ส่วนเมื่อกี้ก็คือหน้าสุดเลยล็อก
ไม่เป็นไรตรงเนี้ยข้อดีคืออะไรวะ หยิบขนมง่าย
มันมีมินิบาร์มีไหม
มีมี
เออพาไปดูด้วยนะ
หยิบขนมง่าย
ครับเดินทางมาแล้วเก้าชั่วโมง มาเข้าห้องน้ำ เครื่องสั่นสุดๆ นะครับเสื้อยับเชียว
กำลังลงจากเครื่อง
สิบสองชั่วโมงกว่าๆนะครับ กำลังจะไปหามาเนาะ
เรานั่งหลังสุดเลยสุดจริงๆ
สุดจริงๆส่วนมานั่งหน้าสุด
หลังสุดมีข้อดีนะเข้าห้องน้ำสะดวก
ใช่เข้าห้องน้ำสะดวก
จ่าแม่เข้าห้องน้ำเป็นสิบรอบ
กลัวไม่คุ้ม
เดี๋ยวเราต้องไปผ่านตมอีกนะครับ ใช่ เราเปลี่ยนชุดเตรียมตัวหมดแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะ
รับกระเป๋าเสร็จ
เรากระเป๋าเสร็จกำลังจะออกจากสนามบินนะ ก็คือเราออกมานะครับ แล้วก็เราอยู่ Terminal สองเดี๋ยว เราจะไปรับรถนะครับ ก็คือจะให้ไป มันจะเป็นคล้ายเหมือน bus station
เหมือน bus station ใช่ครับ
ช่องเจ็ดช่องแปดนะครับ จะไปได้รถแล้วนะครับ
เช่ารถแล้วนะครับ
รถใหญ่มากเลยค่ะนั่งได้อีกสามคน
รถใหญ่มาก เราเช่าที่ Enterprise นะครับ จองผ่านอะไรนะ trip dot com อ่า นี่นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ เดี๋ยวพาดูรอบรถ รถพร้อมครับ คนขับพร้อมไหมครับ
แป๊บนึงพร้อมพร้อม
ขึ้นรถมาแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังทำเรื่องออกจากที่เช่า
ใช่
เช่ายังไง คราวที่แล้วประสบการณ์คือใช้ เอ ไอ เนาะ ใช้คนหมดเลยอะคราวนี้เป็น คราวนี้เป็นใช้คนเนาะ
เราจะดู
อืมอืมนี่นะครับกำลังตรวจอยู่ แล้วก็ข้างหน้าเราก็เป็นที่กั้น
อ่าฮัลโหล
อ๋อ driving license โอเค
ลายเซ็นพอทางอันนี้เราก็
อ๋อต้องมี ต้องมีโชว์ โชว์ license ด้วย ไปแล้วนะครับ สตาร์ทเริ่มทริป ตอนนี้เราอยู่กันที่
วินเซอร์
ครับแล้วตอนนี้เรามาอะไรอ่ะ
ครับ มาทัศนศึกษา
ทัศนศึกษานี่นะครับ เราพาเด็กๆมา น่ารักไหม
ได้ตัวเล็กๆ
น่ารักมาก เดี๋ยวเราจะไปดูอะไรครับ
แม่น้ำเทมนะครับ
แม่น้ำเทมส์
ดูห่าน
มีห่าน
แม่น้ำใหญ่
เออ นี่ไง
เห็นด้านหลังปะ
นี่นะครับ อันนี้ ผู้ผู้เดินทางอันนี้เด็ก
อันนี้เด็ก อันนี้เด็กเหมือนกัน
อันนี้เด็ก เดินตามเด็กไป แม่น้ำเทมส์นะครับ แถวแถววินเซอร์ นี่ โอ้โห
โอ้
เราอยู่ที่ไหน วินเซอร์ เราเลือกวันมาตรงแล้วนะ ว่าเออมันไม่ปิดแน่ๆ สรุปว่า
ไม่ปิด ไม่ปิดจริง แต่ว่ามีงานข้างในก็เลยเข้าไม่ได้
สรุป สรุปปิด <laughs> มาดู มาดูอ่ะ คืองงมาก ไม่มีดวง Opening time ก็เปิดนะ ทำไมถึงปิดวันนี้ ดวงดีเกินไง ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะไป Long Walk
เรากำลังจะไปไหนนะ
ไปถนน Long Walk ครับ เมื่อกี้น่าจะมีงานตำรวจเฝ้าเยอะมากเลย
ใช่ อันนี้เราก็มาเมื่อปีนู้น อันนี้ก็มา
ใช่
แต่แต่ครั้งนี้รู้สึกจะดูคึกคักกว่าครั้งที่แล้ว
ใช่ นี่คือคักแล้วเหรอ
ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนู้น
เมืองดูไม่มีคนเลยอ่ะ ดูชิลมากนี่วันนี้วันพฤหัสนะ เป็นวันทำงานนะ ทำไมไม่มีคนเลย นี่นะครับ Windsor Great Park
เปิดเก้าโมงถึงเจ็ดโมงครึ่ง
อืม ถ้ามาแล้วตรงนี้ยังปิดนะ ไม่มีดวงเลยนะขนาดนี้ นี่ครับ นี่สวยมาก Long Walk เดินไม่ถึงห้าเมตร พักถ่ายรูปต่อ นี่ขายบ้าน นี่ห้าแสนอีตันวีคห้าแสนห้าหมื่น
คูณเท่าไหร่
ปอนด์
คูณได้สี่สิบห้ายี่สิบล้าน
ยี่สิบล้าน ได้บ้านหลังเล็กๆในชนบทสนใจไหมครับ
ซื้อได้อยู่ค่ะ
ซื้อได้อยู่ <laughs> แล้วจ่ายภาษีรายปีอ่ะไม่แน่
ก็ไม่เดี๋ยวต้องศึกษาดูก่อน
เอ๊ะวันนี้มีงานนะครับ
นี่นะโอเคป่ะ
แล้วก็เขาแต่งตัวกันแบบจัดเต็มมากนะครับคนอังกฤษ
แล้วก็รถ
คือเรามาเดินเล่นนะครับ แล้วก็พอดีมันมีเหมือนคล้ายๆเป็นเกม นี่
น่าจะต้องให้เดินคนเดียวนี่แหละเสร็จแล้วไปเก็บเป็นจุดว่าจุดหนึ่งไปจุดสองไปจุดสามจุดสี่จุดห้าจุดจนมาถึงปราสาท
เออ ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ไหมอ่ะ
เดี๋ยว
ใช่อย่างนี้มันก็ง่ายเหมือนง่ายๆเลย
ก็ง่ายๆ
อย่างนี้มันเหมือนง่ายๆไม่ใช่หรอก
สรุปเล่นไม่เป็น
เล่นเล่น
สรุปก็เล่นไม่เป็นนะ
ไม่เป็นแต่ก็ได้
ก็ดีก็ดีครับมาเดิน
แต่ก็ได้มีกิจกรรมสวยนะเนี่ยเดินตรงนี้
ใช่นี่โอ้ยมีน้ำพุด้วยแต่ มันตามเราเป็นฝูงเลยน่ะ แต่ไม่มีอาหารให้อ่ะ ดูดิ อุ้ย
เหลือเชื่อ
เนี่ยมันตามเราอ่ะ
เออใช่
เนี่ยเราเดินปุ๊บเราก็ตาม
มันตามเป็นขบวนสวยเลย
ไม่ได้อาหารแต่เรามันตามมาเราเป็นขบวน
ใครไม่รักหงรัก
หรือหรือว่ามันคิดว่าเราเป็นอาหารวะ
ไม่รู้ ดูนะ โอ้ย
เยอะมาก
ใช้ใช้ฉีกค่อนข้างเลย
ว้าว ดูนะ นะครับ
ดูไอ้ตัวเล็กมันฉลาดดูเด็
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในห้องน้ำ นะครับ
อยู่ในห้องนอนก็แย่
ใช่ ส่องกระจกอีกแล้วเดี๋ยวกระจกแตกนะ
ไม่ใช่จะใส่กล่องส่อง
อ่าโอเคโอเค นะครับก็กลางมือสุดวินเทจ อยากได้เย็นนะครับ อยากได้ร้อนอยากได้ร้อนเย็น โอเคสุดยอดฟังก์ชัน
ไม่อยากได้เลย
มา มากี่ครั้งก็เป็นแบบเนี้ย
ไม่มัน
<laughs> วิวัฒนาการก๊อกไม่มีเลยอะ
เหมือนเดิม
เออกระจกจะแตกแล้วครับ
ผมมัน โอ๊ย
ตัดทิ้งได้ไหม
ฉันตัดมา
ว้าว กลับปราสาทเราเถอะ เราจะไปยังครับจากที่นี่
เดี๋ยวเราจะไปแล้วครับ
ไปไหนเอ่ย
เราจะไปอีสต์บอร์น
Eastbourne ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
ชั่วโมงกว่า
สองชั่วโมงกว่าโอเค ไปกัน เราอยู่ที่ นี่นะครับ
Royal มีดอกมีดอก
Windsor Farm Shop นะครับ
ลิลลี่ลิลลี่
ซื้อต้นไม้กลับกลับไทยได้ไหม
นี่เป็นดอกมันหรือเปล่าเนี่ย
เป็นดอก โอ้ มีผักชีขายด้วย นี่ มีผักชีขายด้วยแล้วมี celery อันนี้สะระแหน่มิ้นท์แล้วนี่อะไร อันนี้คือ มิ้นท์เหมือนกัน อันนี้โรสแมรี่
เอ้ยอันนี้สวยดีเนาะ
ใช่ครับ ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิดอกไม้ผลิ เรามาช้อปปิ้ง farm shop Windsor โอ้ sea salt caramel salt caramel cake อันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ shortbread shortbread ดูดีมาก เอาหนึ่ง เอานะครับ ดูโลโก้ดิ Windsor Farm Shop นะ เลี้ยงเองอะทำไส้กรอก นะครับ ความเสียหาย
เออ โหสาม
เท่าไหร่อะครับ
สามสิบแปด
สามสิบแปดเมื่อกี้กินข้าวยี่สิบ
ช้อปปิ้งสามสิบแปด
เข้า Royal Windsor Shop ไปแล้ว แวะแป๊บเดียวหมดไปสามสิบแปดปอนด์ เมื่อกี้กิน
สามสิบเก้าอ่ะ
เมื่อกี้กินข้าวไปยี่สิบปอนด์
พันกว่าบาทอ่ะ
งง
เบาๆ
เบาๆ ตัวเบา ออกมาได้ห้านาที แวะ เห็นข้อดีของวงเวียนหรือยัง
เห็นละ
กลับได้ทันทีไม่ต้องหาที่ยูเทิร์น
ไม่ต้องคิดด้วย
ใช่ครับ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวหยุดหยุดชะลอชะลอหน่อย นี่ครับ อ้าว ป้ายอยู่ไหนอะ
ไปทางนี้
ฝั่งนี้
ป้ายอยู่ฝั่งโน้น นี่ครับอ่า
นี่ฝั่งนี้ นี่
เรามาถึงเมืองซีฟอร์ดนะครับ Seven Sisters นี่ แล้วก็ตอนนี้อากาศดีนะครับ
ดีมากไป
ดีมาก ก็คือชาวบ้านแถวนี้เขารีบวิ่งออกจากบ้านมามาวิ่งเล่นกันเลยนะ แต่สำหรับเราคือหนาว เขารีบพาหมาพาแมวพาแกะออกมาวิ่ง
จุดนี้เรายังไม่เคยมาเนาะ
ยังไม่เคย ทุ่งหญ้าตรงนี้สวยมากจริงๆอ่ะ สวย เนี่ย
ดูก็กองไปพอดีมันไม่มีต้นไม้
สวยมาก
รก
สวยไหมครับ
สวยมากเลยค่ะ
อากาศดีมากอ่ะ
ค่ะ
อุณหภูมิก็ดี อันนี้ไออีนะครับ สวยมาก ส่วนคู่นั้นกำลังทำถ่ายรูปกันอยู่ทำคอนเทนต์ นี่
เออเยอะแน่
ทิ้งเด็กไว้
ทิ้งเด็กไว้
ทิ้งเด็กไว้ตรงไหน
ตรงนู้น
ตรงนู้น นี่ เดี๋ยวเราจะไป
ข้างล่าง
ไปข้างล่างกันนะครับ เฮ้ย คือสวยมากจริง ให้ดูนะครับ นี่ เก่งไปเก่งไปหันมามองมันก็ได้
อะไรนะ
หันมามองมันก็ได้เก่งไป
ไม่เห็นกำลังคนโยน ลูกบอลนี่
อ๋อโอเค
อังกฤษไป
เอาวิ่งไปเลย หลังจากถ่ายรูปทำคอนเทนต์มาแล้วนะครับหายก็หายละเจอที่กินน้ำสักทีเอาเอาเลย
อ่ะไปกินมา
ไม่ ไม่
ไปกินไปกินไป
ไม่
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 เห็นกระหายน้ำนะกิน
ใช่ไหมมันคือที่กินน้ำแกะป่ะ ใช่แกะกับหมาป่ะ
ไม่รู้
อ่าใช่นะ
ใช่หรือเปล่าคนที่คนเคยเป็นแกะ อ๋อไม่ใช่เป็นควายนี่หว่าลืม
ห้าโมงแล้วนะครับเนี่ยเราอยู่ณจุดไคลแม็กซ์
ของจริงคือสวยมากจริง
สวยกว่าในรูป แล้วก็ใต้หน้าผาที่เราอยู่เนี่ยมันก็เป็นหินขาวเหมือนกันเนาะดูจากถนนดิ
ๆใช่ใช่หินขาวเหมือนกัน
เนี่ย เนี่ยเนี่ยมาดูนี่
เออเสียงอาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับลมแรง
ลมแรงลมแรง ไหนอะ
เออก็หินรู้ว่านี่หิน โอเคนะครับโอเค
เหนื่อยละกลับ
แล้วทางขึ้นไม่เป็นเนินขึ้นแล้วมันอยู่กระโดดกี่รอบ
นะครับให้ชมทิวทัศน์ด้านหลัง
แล้วชมทิวทัศน์ด้านหลังต้องไปทางนี้เอออย่างนี้เออ
อย่างนี้เออหลังหลัง
ถ้ามึง ถ้าคุณบอกอย่างนี้
ก็ให้ติดหน้าไปด้วย
ให้ชมทิวทัศน์ด้านหลัง
ก็ให้ติดหน้าไปด้วยไง
แต่ว่าติด ติดหน้าไปด้วย
เนี่ยอาติดหน้าไปด้วยอ้าวหน้าไม่โอเคหรอเข้าใจ
ไม่อันนี้ไม่โอเค ตัวนี้เนาะ
ทุกคน Seven Sisters มีกระต่าย ใช่ไหม
ใช่นี่นี่
ไหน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  วิ่ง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  ก็มีอีกตัวหนึ่งพักอยู่ตรงนี้เนาะ ตรงไหน ตรงนี้นะ
นู่นนู่นนู่นตรงนั้น
กระต่าย ไกลมากมึงดูสองตัวนี้ก่อน
โอ้โห สาม
สาม
ใกล้มาก
โอ้นึกว่าอยู่
อากาศดีไหมครับหนาว
ป่ะ
ทำหน้าเครียดเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่เมือง
อิสบอนครับ
กำลังทำอะไรครับ
หาอาหารกินครับ
อืมโอเคเป็นเรื่องที่ซีเรียสมาก
seriously
โอเคลุ้นอยู่นะครับเพราะว่าเรามาจอดรถหลังหกโมงแล้วป้ายบอกว่าไม่ต้องจ่าย
ใช่คือป้ายมันเขียนบอกว่าถ้าหลังหกโมงไม่ต้องจ่ายถึงเที่ยงถึงกี่โมงนะ
ถึงแปดโมงเช้าแต่ถ้าจอดแปดโมงเช้าถึงหกโมงอ่ะช่วงกลางวันอ่ะจะต้องจ่ายนะครับเราก็เลยไม่จ่ายเลย
อ๋อแปดโมงเช้าแต่ถ้าหลังนั้นต้องจ่าย
กลับมาโดนตำรวจ
ไม่แต่เราถามคนแล้วเขาก็บอกเออไม่ no
เขียนใบสั่ง ไม่ต้องจ่ายนะ it's free เออ
do not pay
นี่
not pay
ขยะที่นี่เขาใช้คำว่า litter
ใช่เหรอวะ
แปลกมาก litter แปลกมากใช้ litter ปกติใช้คำว่าอะไรขยะ trash
คิดจา
ฮะ
ใช้คำว่าคิดจาขยะ ตอนนี้เราได้กินปลาแล้วนะครับ กินปลาเยอะๆจะได้ฉลาดหนุ่ย
อืม
เน่
หวังว่าร้านนี้คงปังอร่อยนะคะ
ไอ้นะครับบอกว่าเดี๋ยวลองลองชิมดู
จะอร่อยไหม จะอร่อยไหม
แต่ว่า
น่าจะอร่อย
เขาเป็นร้านที่แบบว่าทอดของทอดจริงจังอ่ะ
อืม
เป็นแบบ
เห็นคนเข้ามากินแต่
ร้านเด็กอ้วน
โชคดีว่าตอนนี้หายกรดไหลย้อนแล้วก็เลยสู้นะฮะถ้าตอนเป็นกรดไหลย้อนก็คือร้านนี้นี่หันหลังเลย
นี่ นี่
ไม่สู้
ก็คือเดี๋ยวลองมาดูอาหารนะครับ
ทำไมมันเยอะจังเลยนี่แค่มีเดียมนะ
ว้าว อันนี้คือ
เออ
อันนี้คือเราสั่งปลามาสองนะครับ แล้วก็ไส้กรอกหนึ่ง แล้วก็มีชิป
Sorry, we have a dish or we separate?
เขาไม่
อ่า
อ่า เขาไม่มี
อ๋ออ๋อโอเค
โอเค
อ๋อให้กิน
thank you
thank you
คนละเซตโอเค thank you
เออเออ
thank you โอเค
โอเค
ก็คือเขาไม่มีจานแบ่ง ไม่เป็นไรเราก็กิน
เขานัดตามแต่เจ๊ต้องกินก่อน
ตอนนี้ก็คือกำลังกินอยู่
สภาพอันนี้คือปลานะครับ
ไอ้ปลาปลานี้จะนิ่มๆ
อันนี้ อันนี้
พี่เลยครับไอ้ปลาไอ้นี้ปลาอันหนึ่งที่นิ่มๆ
อันนี้คือปลา ตอนนี้ปลาตายไปแล้ว
เขาอยู่ในท้องอีกอันหนึ่งจะแบบแน่นๆเนื้อแน่นๆ
อยู่ในท้องแล้ว มาถึงปุ๊บไม่มีปลาให้เห็นแล้วกินหมดเลย
ใช่ คือมันฝรั่งเขาให้เยอะมาก กินยังไงก็ไม่หมด
แต่มันไม่กรอบเลยอ่ะมึงทอดอีกหน่อยไหม
ให้เยอะ ชิ้นมันใหญ่ไงแล้วเนื้อทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ อันนี้ขนาดเราสั่งมาสามแล้วก็แชร์กันนะ
ยังไม่หมดแค่สาม
ไม่หมดเลย
ต้องตั้งใจกิน
โอเค
คนเป็นกรดไหลย้อนไม่ถูกใจสิ่งนี้
เดี๋ยวนี้เราจะไปโรงแรมพักผ่อนเนาะอาจจะเอ๊ะจะเดินด้านหน้านิดนึง
คือ ข้างหลังเยอะ
แล้วก็กลับโรงแรมนะครับ หนาวมาก
อยู่ริมทะเลนะครับ อิสบอนอยู่นี่ เดี๋ยวพาไปดูทะเลหน่อย
หนาวมาก